เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ว่างงานอยู่ในช่วงนี้กันนะคะ อัปเดตข่าวดีจากเพจ Facebook กรมชลประทาน เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะล่าสุดกรมชลประทานเปิดแผนการจ้างแรงงานเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น คน ภายในระยะเวลา แปด เดือน ขอเชิญชวนเกษตรกรและผู้สนใจในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ หวังสร้างรายได้ทดแทนและบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่พี่น้องเกษตรกรที่ว่างเว้นจากการทำการเกษตร และประชาชนตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยนายชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทาน ได้แจ้งว่าตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรทั่วไทย ให้มีรายได้เสริมในช่วงฤดูแล้ง ด้วยการจ้างแรงงานชลประทาน ปีงบประมาณ หกเจ็ด นะคะ สำหรับปฏิบัติงานด้านต่างๆ อาทิ งานซ่อมแซม บำรุงรักษา ขุดลอก ปรับปรุงงานชลประทาน โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ งานก่อสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อชุมชน แก้มลิง การจัดการคุณภาพน้ำ รวมทั้งโครงการป้องกันและบรรเทาภัยจากน้ำเป็นต้น โดยในปีนี้นะคะจะมีแผนการขยายจ้างแรงงานเพิ่มเติม ประมาณ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน ระยะเวลาการจ้างอยู่ระหว่าง แปด เดือน คือตุลาคม หกหก ถึงพฤษภาคม หกเจ็ด วงเงินจ้างแรงงานประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อคนต่อเดือน โดยเกณฑ์การจ้างแรงงานจะพิจารณากลุ่มเป้าหมาย สี่ กลุ่มนะคะได้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือเกษตรกรในพื้นที่ สมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำของกรมชลประทานในพื้นที่ ประชาชนและผู้ใช้แรงงานทั่วไป และหากแรงงานในพื้นที่ไม่เพียงพอ ก็จะพิจารณาจ้างเกษตรกรหรือแรงงานในพื้นที่ใกล้เคียง จากหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและลุ่มน้ำตามลำดับนะคะ ปัจจุบันมีการจ้างแรงงานทั่วไทยไปแล้ว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คน หรือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแผน โดยจังหวัดที่มีผลการจ้างแรงงานมากที่สุด สาม ลำดับนะคะ ก็จะมีชัยนาท สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน พะเยา สองร้อยสิบสี่ คน สุพรรณบุรี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน ทั้งนี้กรมชลประทานยังคงเดินหน้ารับสมัครจ้างแรงงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยังมีตำแหน่งว่างก่อนครบตามเป้า จึงขอเชิญชวนให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมโครงการ โดยติดต่อสอบถามหรือสมัครได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านท่านนะคะ หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรประชาชนทั่วไปที่ว่างงานอยู่ในช่วงฤดูแล้งนี้นะคะ อัปเดต สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด